ສະບາຍດີຜູ້ປົກຄອງ ແລະ ຫຼານນ້ອຍໝົດທຸກຄົນ ເຮົາມາພົບພໍ້ກັບສາວຄູຕາກອີກເນາະ ໃນຊົ່ວໂມງນີ້ເປັນຊົ່ວໂມງວິຊາພາສາລາວ ສາວຄູຈະມາພາຫຼານແອບຂຽນພະຍັນຊະນະໂຕ ດ ເດັກເນາະ ໂຕ ດ ເດັກ ໂດຍກ່ອນຈະເຂົ້າສູ່ບົດຮຽນ ສາວຄູຈະມາພາຫຼານເລົ່າຄຳຄ່ອງເລື່ອງມ້ຽນເຮືອນໃຫ້ສະອາດ ຫຼານນ້ອຍຕັ້ງໃຈຟັງສາວຄູຕາກເດີ້ ໂດຍສາວຄູຕາກຈະເລົ່າໃຫ້ຫຼານນ້ອຍໄດ້ຟັງ ເຮືອນຊານເຮົາມ້ຽນໃຫ້ສະອາດ ຢ້ານແມງສາບ ແມງໝີ່ ແມງວັນ โตสำคัญนำเชื้อพยาธิ แมงอุบาทว์มันอันตราย โดย ชั่วโมงก่อนสาวครูก็ได้พาหลานแอบเขียนพยัญชนะโตปอปาเนาะ ปอปาแม่นหางยาว และชั่วโมงนี้สาวครูจะมาพาหลานแอบเขียนพยัญชนะโตดอเด็ก โตดอเด็กเนาะ โดยและมื้อนี้สาวครูจะมานำใส่ปึ้มสีส้มเนาะ สีสีส้ม สีส้มเนาะ แต่ว่าหลานน้อยสามารถเขียนใส่ปึ้มแบบใดก็ได้เนาะ ตามที่ว่าความเหมาะสมหรือว่าความสะดวกของหลานน้อยเนาะ โดยและหลานน้อยเกียมซอหนึ่งก้านขึ้นมาเด้อพวกหลาน ซอหนึ่งก้านเอามาไว้เขียนหนังสือเนาะ โดย และเฮามาสังเกตนำกันเนาะพวกหลานเนาะ นี่แม่นพยัญชนะโตลอเด็กเนาะ สาวครูจะมาพาหลานเขียนเนาะ มาพาหลานแอบเขียนพยัญชนะโตดอเด็ก หลานน้อยเห็นรูปภาพอยู่บ่ รูปภาพเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยคำหูเนาะ และสาวครูจะมาพาหลานเขียนดอเด็กที่ว่าสาวครูได้จ้ำเม็ดเนาะ จ้ำเม็ดไว้เนาะ จ้ำเม็ด นี่แม่นจ้ำเม็ดพยัญชนะตัวดอเด็กเนาะ โดยนี่แม่นพยัญชนะตัวดอเด็กเนาะ สาวครูจะมาพาหลานแอบเขียนดอเด็กเนาะ และสังเกตเบิ่งรูปภาพเนาะ จะเห็นเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยคำหูหลายเนาะ เด็กน้อยรูปภาพเด็กน้อย และเฮามาสังเกตเบิ่งดอเด็ก ดอเด็กที่ว่ามีห้อยจ้ำเนาะ สาวครูจะมาพาหลานแอบเขียนดอเด็กตามห้อยจ้ำ ตามห้อยจ้ำ สังเกตเบิ่งมือสาวครูตากเด้อ สาวครูตากจะขอดหัวดอเด็ก ขอดหัวดอเด็กแก่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็กงแก่ลงมาเป็นดอเด็ก เบิ่งตัวต่อไปเนาะพวกหลานเนาะ ขอดหัวแก่ขึ้น แก่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็กงค่อยๆกงลงมาแล้วแก่ลงมาหาบนหัวมันนี่เนาะ โดยดอเด็ก ขอดหัว แก่กงลงมา ดอเด็ก ขอดหัวดอเด็ก เขียนตามห้อยจ้ำเนาะพวกหลานเนาะ ดอเด็ก เขียนตัวต่อไป ขอดหัวแก่ขึ้น แล้วก็คอยกงลงมา ดอเด็ก ขอดหัว แก่ขึ้นมาแล้วก็คอยกงลงมาเนาะ ดอเด็ก โดยเบิ่งแถวที่สองเนาะพวกหลานเนาะ ดอเด็ก ดอเด็ก ขอดหัว ขอดหัวแก่ขึ้นมาแล้วก็ค่อยโกงลงมาเนาะเป็นดอเด็ก ขอดหัว แก่ๆขึ้นมาเนาะคอยโกงลงมาเป็นดอเด็ก ขอดหัวของดอเด็กเนาะ ขอดหัว แก่ขึ้นมา โกงลงมาโดย นำหอยใหม่เนาะพวกหลานเนาะดอเด็กโดย ขอดหัวดอเด็ก ขอดหัวดอเด็กแก่ขึ้นมาแล้วก็ค่อยโกงลงมาเนาะดอเด็ก ขอดหัว แก่ค่อยๆดอเด็กนี่ด้านหน่อยสังเกตเห็นนะบ่ สามารถเขียนออกมาเป็นตัวดอเด็กเนาะในเฮามาสังเกตเบิ่งมอนว่าเอ่อตากะโลเนาะตากะโลที่ว่าบ่ทันมีห้อยจับนะพวกหลานเนาะเฮามาแอบเขียนตาม ตากะโลเนาะพวกหลานเนาะแต่ว่าบ่มีห้อยจับเนาะ โดยสังเกตเบิ่งมือซักกุตากเด้อ ขอดหัวเนาะเฮาขอดหัวรอเด็กแก่ขึ้นมาแล้วก็ค่อยโกงลงมาเนาะดอเด็ก ขอดหัวอีกเนาะ ค่อยๆโกงลงมาเนาะดอเด็กโดย ขอดหัว แก่ขึ้นมาแล้วก็ค่อยโกงลงมาเป็นดอเด็ก ขอดหัว แก่ลงมาดอเด็ก ขอดหัวเนาะแก่ลงมาคือเก่าดอเด็ก ขอดหัว โกงลงมาดอเด็กโดย มาเบิ่งแถวต่อไปเนาะพวกหลานเนาะ ขอดหัวดอเด็ก ขอดหัวแล้วแก่ขึ้นมาคอยโกงลงมาดอเด็ก ขอดหัวแก่แล้วคอยโกงลงมาดอเด็ก ขอดหัวแก่ลงมา ขอดหัว แก่ขึ้นแล้วโกงแก่ลงมาเนาะดอเด็ก ขอดหัว แก่ลงมาดอเด็กโดยเบิ่งแถวต่อไปเนาะ ขอด แก่ลงมาคือเก่าเนาะ ขอดหัวรอเด็ก แก่ลงมาดอเด็ก โดยใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะดอเด็กเนาะขอดหัว แก่ลงมาดอเด็ก ขอดหัวแก่ลงมาดอเด็ก ขอดหัวแก่ลงมาดอเด็กโดยมาเบิ่งแถวสุดท้ายเนาะพวกเรา มาเบิ่งแถวสุดท้ายเนาะพวกหลานเนาะโดยดอเด็ก ดอเด็ก กอดหัว ดอเด็ก ดอเด็ก ดอเด็กเนาะขอดหัวอีกเนาะพวกหลานเนาะ ดอเด็กแก่ลงมา โดย โดยชั่วโมงนี้สักครู่ก็ได้พาหลานเขียนพยัญชนะดอเด็ก ได้สำเร็จไปแล้วเนาะพวกหลานว่างามบ่งามหลายเนาะ โดยเวลาหลานหน่อยอยู่เรือนขอให้หลานหน่อยตั้งใจเขียนเด้อพยัญชนะตัวดอเด็ก เขียนให้เป็น โดยเขียนให้เป็นเนาะ และขอให้หลานเขียนแล้วส่งเป็นวิดีโอมาให้สาวกุตากได้เบิ่งนำหลานแหน่เด้อว่าหลานน้อยคนใด ได้มีความตั้งใจเขียนในชั่วโมงนี้สาวกุตาขอชมเชยหลานหน่อยเด้อเก่งหลาย โดย ชั่วโมงนี้สาวกุตาจะพาหลานเรียนส่ำนี้ก่อน สุดท้ายนี้สาวกุตาขออวยพรชัยให้หลานน้อย เป็นเด็กคำฮู้ ฟังความพ่อแม่เด้อ โดยชั่วโมงหน้าเราค่อยเจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย